เจดอน ซานโช่ แนวรุกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ได้เดินทางมารายงานตัวลงซ้อมปรีซีซั่นวันแรกกับสโมสร ท่ามกลางนักเตะปีศาจแดง ที่ปรากฏตัวที่สนามซ้อมแคริงตันกันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตาเมื่อวันที่ 8 กรกฎาคมที่ผ่านมา ทัพปีศาจแดง มีกำหนดให้นักเตะที่ไม่ติดภารกิจรับใช้ชาติ เข้ามารายงานตัวเป็นวันแรก เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนลงเล่นแมตช์กระชับมิตร ช่วงปรีซีซั่นดวลกับโรเซนบอร์กในวันจันทร์ที่จะถึงนี้ นักเตะปีศาจแดงพากันมารายงานตัวตามกำหนด ทั้งอังเดรโอนาน่า มาร์กัส แรดฟอร์ด แฮร์รี่ แม็กไกวร์ วิกตอร์ ลินเดเลิฟ เมสัน เมาท์ อามัด อันโตนี คาเซมิโร่ และอารอน วานบิซาก้า นอกจากนี้เมสัน กรีนวูดก็ปรากฏตัวที่สโมสรเช่นกัน หลังย้ายไปร่วมทีมเคตาเฟ่ในลีกกระทิงดุแบบยืมตัวเมื่อซีซั่นก่อน แม้จะเชื่อว่าเจ้าตัวเตรียมย้ายทีมในซัมเมอร์นี้ โดยมีมาร์เซย์ทีมในลีกเอิงให้ความสนใจ อย่างไรก็ดี ซานโชซึ่งย้ายไปเล่นให้ดอร์ทมุนด์ต้นสังกัดเดิมในบุนเดสลีกาแบบยืมตัว เมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา ไม่ได้ปรากฏตัวที่แคริงตัน โดยในกรณีนี้ ทั้งยูไนเต็ดและเอเย่นต์ของนักเตะ ต่างก็ยังปิดปากเงียบ โดยไม่มีการชี้แจงแม้จะเป็นที่เข้าใจว่า สตาร์ดังวัย 24 ปีไม่ต้องการเล่นให้กับสโมสรอีกต่อไป เนื่องจากบาดหมางกับ erik ten hag กุนซือดัตช์ขณะที่เรดเดวิลถูกคาดหมายว่าต้องการขายเขาทิ้งในซัมเมอร์นี้โดยมียูเวนตุสทีมในเซเรียอาสนใจขอยืมตัว